ทองขาวภัทรโชคชัยที่ทุกคนรู้จักค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนั้นนะคะ มาทำความรู้จักกับนักแสดงรุ่นใหญ่ของวงการบันเทิงหลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันสำหรับทองขาวภัทรโชคชัย ดาวร้ายในรุ่นใหญ่ มักจะเล่นเป็นตัวร้ายในละครเสมอละค่ะทำให้หลายคนต่างพากันจดจำคาแรคเตอร์ของทองขาวกันได้ หลังจากที่ทองขาวออกมาเปิดตัวแฟนสาวรุ่นลูกอย่างน้องมินแฟนสาวที่อายุห่างกันถึง สามสิบสอง ปี ก็ทำเอาหลายคนเนี่ยต่างฮือฮากันไม่น้อยละค่ะ จุดเริ่มต้นของความรักครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าฝ่ายชายเข้าไปกดไลค์ภาพของน้องมินอย่างรัวๆ ทำให้สามีต้องทักไปขอบคุณและทำให้ทั้งคู่สานสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆ ปัจจุบันก็คบหาดูใจกันมามากกว่า สี่ ปีแล้วล่ะค่ะแถมความหวานนั้นไม่ธรรมดาเลย ต้องบอกเลยว่าสวีทกันมากๆ ซึ่งน้องมินเองยังได้เผยว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคของความรัก เพราะทั้งคู่เอาอกเอาใจกันเป็นอย่างดี ทางด้านของครอบครัวเองเนี่ยก็แฮปปี้ ได้ความสัมพันธ์กับฝ่ายชาย พร้อมทั้งยืนยันว่าฝ่ายชายนั้นแมนทั้งแท่งค่ะ ไม่ได้เป็นเกย์อย่างที่มีข่าวลือออกมาด้วย ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีคนหาว่าทั้งคู่น่าจะไปกันไม่รอด แต่ปัจจุบันทั้งคู่ก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าแฮปปี้ดีค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ